ผมจะไปส่งมอเตอร์ไซค์ให้แก่ลูกค้าแล้วกันนะครับ ส่งเป็นพัสดุแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันได้เลยครับผม ก็คือจะเป็นการส่งพัสดุ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ก็เอาไปส่งให้ลูกค้านะมอเตอร์ไซค์ของเราวันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์วาบีกแล้วกันนะเอ้ยไม่ใช่ มอเตอร์ไซค์วิบากแล้วกันนะครับดีโอ้โห มอดแท้ซะด้วยนะ ผมว่าจะ ไม่ถ่ายหรอกแต่นึกได้ว่าเอ้ยเอาสักหน่อยดีกว่าเว้ยมันน่าจะน่าน่าน่าจะน่าสนใจมากๆนะครับ เอ้โอ้โหแต่งท่ออะไรได้ด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องวิบากสักเท่าไหร่นะ อ๋อแต่งทรงแต่งสีได้ด้วยว่ะคุณผู้ชมโอ้ยนี่มันเอาเหลืองเอ้ยเอาเรื่องอันนี้สีของตัวรถโอ้โหสีแดงครับเอาสีแดงเราจะไปส่งที่บนเขาแล้วกันนะเพราะว่าทางบนเขาเนี่ยเอ่อพนักงานเขาต้องการเดินทางแล้วกันนะเขาต้องแบบว่าเขาสั่ง DHL อ่ะเออส่งคนอ่าให้ให้คนที่บ้านขนส่ง DHL ไปให้อ่ะโอ้โหแน่นอนปะล่ะคุณผู้ชม โอ้ใจถัดปะล่ะใจถัดละ โอ้สุดยอดเลยนะ โอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหแม่งแต่งได้ยังเยอะเลยอ่ะเออหือ แต่งได้ยังเยอะ โอ้แม่งแต่งได้เยอะจัดเอาไปสักสามคันไปโอ้โห เออเอาไปสักเอาไปสักสี่ห้าคันเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีตัดตัดกันหน่อยอ่า อ่าเอาสีสีส้มไปด้วย อันนี้อันนี้อันนี้เอาแม็กแม็กฟ้าหน่อยดิ เอาสีสีน้ำเงินเราเอาแล้วสีดำ เอาไปหลายๆคัน อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันจะเป็นรถแบบไหนแล้วกันนะครับเด้เป็นไงเราโห เออ อุ้ยท่อคู่เลยคุณผู้ชม เฮ้ยไปพุ่งกระจายว่ะ พุ่งจัดเลยว่ะ อยากยกล้อได้เหมือนเกม จี ที เอ San ว่ะ แต่เสียงท่อไม่ค่อยสมจริงว่ะ แต่รถมันน่ะสมจริงจัดๆนะครับเพราะว่า เอ่อโอ้โหดูรถดิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปส่งให้แก่ลูกค้าบนบน บนป่าบนป่าไม่ไม่ถึงกับเขาหรอกเป็นป่าแล้วกันนะเพราะว่าลูกค้าเขาจะ อ่า โอ้โหสุดจัดกี่คันวะน่ะห้าคันแล้วกันนะผม ห้าคันเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะไปครับผมเดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นด้วยการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาก่อนเลยแล้วกันนะวันนี้เราจะใช้เป็นคอนเทนเนอร์ห้าคันนี่รู้สึกว่า เท่านี้น่าจะพอมั้งตู้คอนเทนเนอร์ขนาดเล็กน่าจะพอนะครับคุณผู้ชมครับ อื เอาสักเอายี่ห้าแล้วกันนะครับน่าจะพอคิดว่าน่าจะพอครับผม เอา DHL นะครับนี่ขนส่ง DHL ที่ดีที่สุดในประเทศแล้วกันนะครับผมเด้บัดก็ดกเดเขาก็จะกลับ อ๋อ ดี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 ขนส่ง DHL เนี่ยดีนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผมกระชายดำเอ้ยไม่ใช่ กระชายดำมาจากครับได้ฮัลโหลอ่าเราก็จะเอาเป็นผวงอ่าเมื่อกี้เราเลือกยี่สิบห้าใช่ไหมเราก็ต้องเอาอันแรกนะครับผม อ่าอันสั้นๆก็พอแล้วกันนะครับตาบตาบทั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 บ อ่ายาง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  ยางวันนี้เอาเป็นยางดีๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเราต้องขึ้นเขาลงห้วยแล้วกันนะครับ อ่าสี เอาเอาสี เอาสีฟ้าสีฝาเอ้ยสีฟ้านะครับผม อ่าฮะ โอเคประมาณนี้ เราจะไปขนส่งข้างบนแล้วกันนะครับโอ้โหเราต้องเอาหัวลากที่มันแบบว่าดูดันหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่าฮีโน่ฮีโน่ฮีฮีโน่เราก็ลากบ่อยแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พาขึ้นเขาน้องชาย อ่าหัวลากเดิมๆนี่แหละสุดยอดแล้วนะครับผม พวกนี้มันอยู่โหมดไหนผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องไม่ต้องติ๊กอะไรเดี๋ยวซื้อมาเลยอ่าเปลี่ยนแค่สี อ่าเออเปลี่ยนแค่สีเปลี่ยนแค่สีเด้ เออมา มาโอ้โหมันเยอะจากว่ารถเนี่ยโอ้โหดูที่กว่าจะออกงานได้ผมซื้อกี่คันน่ะหมดไปกี่บาทเนี่ย ไปครับผมส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ ลูกค้าต้องการยังไงผมส่งจัดให้ตลอดครับผม จัดให้ตลอดได้เลยครับผมไปเลยครับผม มาเลย อ่า เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเอา รถมอไซค์ขึ้นก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม คือ เอ ไปครับไปเนี่ยผมผมรถแบบนี้แหละคุณผู้ชมที่ที่ผมไอเนี่ยโอ้ยทรงผมเป็นอะไรวะเนี่ย เออก็ผมนั่นแหละที่ผมไปถ่ายสถานีรถไฟอะแบบนี้เลยนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะไม่พอดี เอาทำไมมันยืดยาวจังวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  มึงยืดอะไรยาวขนาดนั้นวะเนี่ยเอาสามสิบได้ไงวะ นี่ยี่สิบ อ่านี่พอดีแล้วพอดีแล้วเฮ้ยไม่พอดีบ้าเลยเรา เอาเฮ้ย เอา เอามันต้องยืดตัวไหนวะเนี่ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ย ทำไมมันไกลยังอ่ะ อันนี้มันยี่สิบห้าไม่ใช่หรอ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ ไอ้มันยี่สิบห้าหรือยี่สิบเนี่ย โอ้โห ไม่ได้นะมันต้องพอดีนะโอเคเดี๋ยวหาก่อนตัดอ๋อเมื่อกี้ผมเลือกผิดผมไปเลือกยี่สิบไงแต่ว่าไอ้นี้ไอ้นี้มันเป็นยี่สิบห้าไง เออเมื่อกี้เมื่อกี้เลือกผิดเมื่อกี้เลือกผิด อ่า ยี่สิบห้ามันเป็นเลขคี่ใช่ปะ อ่า ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมเอาอันนี้เอารถขึ้นก่อนอ่า รถวิบากขึ้นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขนส่ง DHL จะเอาขึ้นไปแล้วกันนะครับ เออเจอ โอ้เดี๋ยวขนส่ง DHL จะเอาขึ้นไปแล้วกันนะครับรอแป๊บนึงนะครับลูกค้า กำลังโหลดของให้ครับลูกค้าตอนนี้กำลังโหลดของให้แล้วกันนะผม ผมอยากไอ้นี่ว่ะผมอยากแบบว่า เอาหันหน้าออกว่ะคุณผู้ชม ผมอยากแบบว่าหันหันหน้าออกอ่ะอ่าได้ปะ อ่าหนึ่งคันแล้วคันที่หนึ่ง เอ้ กำลังส่งให้ครับนู่นครับมีลูกค้ารออยู่ในป่าแล้วคือลูกอะไรเขาเขาแบบว่าเขาเดินทางไปไหนมาไหนยากไงถ้าเอาแบบว่ารถยงรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยรถไอ้เล็กๆก็เดินทางยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นวิบากนะครับ ไม่ต้องเป็นมอไซค์วิบากแล้วกันนะครับมันจะได้แบบว่าเดินทางได้ แบบว่า ง่ายดายนะครับ เดินทางได้ง่ายๆนะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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  อ่าล็อก เอาเฮ้ยเฮ้ย เอ๊เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าบนเขาเลยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงฉันก่อน อันนี้ก็เป็นมอไซค์ใหม่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา เปิดตัวนะครับมอไซค์ใหม่นะครับวันนี้ มันเป็นรถใหม่นะครับผมก็เลยเอามาทำคลิปนี่ครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะได้ออกวันไหนหรอก นะครับแต่ว่าที่ผมวันที่ผมถ่ายนี่ก็คือมันเพิ่งออกมาเมื่อคืนนะครับ ออกมาเมื่อคืนวันนี้ก็บ่ายๆนะครับ ไม่บ่ายหรอกสี่โมงแล้วนะครับผม สี่โมงผมก็มาถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายผมเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ ว่าจะไม่ถ่ายเอ๊ะคิดไปคิดมาก็ เอาสักหน่อยเว้ย เดี๋ยวไปส่งลูกค้าบนภูเขาเลยนะครับผม ไม่ใช่ภูเขาหรอกมันเป็นป่าคุณผู้ชมเป็นป่าแต่ก็เหมือนเขานั่นแหละ นะครับ เอ๊ ก็เหมือนภูเขานั่นแหละ อ่าภูเขาเผากระถ่อมเอ้ยกระท่อมอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ปึ๊บอ่าล็อกโอ้ไม่ล็อกเว้ย คันสีแดงครับเด้อสีแดงแรงฤทธิ์แล้วกันนะมา จัดไปครับจัดไป มึงมาอะไรไกลจังวะ ลูกพี่ไปดิ เอาเฮ้ยทำไมมันไม่หยิบอ่ะ อ่าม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 า ว้าห้าคันครับห้าคันเราก็ไปขนส่งให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ นี่โอ้โหพระเจ้าเอ้ยนี่มันจะเทไปไหนครับเนี่ย ขนส่ง DHL แล้วกันนะเด้เป็นไงคุณผู้ชม DHL บริการทุกระดับประทับใจแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้น อ่า ปิดแล้วนะ มา ปึ๊บอ๋อ ก็ไอไอของเนี่ยมันสามารถที่จะ ไอตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่มันมันไม่ใช่ตู้เปล่าๆไงมันข้อดีของมันก็คือ มันเป็นสามารถเอาของเข้าไปได้จริงๆก็คือรถอันนี้เราก็สามารถเอาเข้าไปได้เหมือนกันแล้วกันนะถ้ามันเอาเข้าได้นะแต่ส่วนมากมันจะเข้าไม่ได้นะครับ นี่ โอเคโอเคป่ะ อ่ารอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปส่งในป่าในเขาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวผมผมไปส่งในป่าในเขาอุ้ยล้อโผล่ อ่า โอเคครับวางเลยครับวางเลยเอาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาเฮ้ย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 ผมติดผมติดเฮ้ยเฮ้ย พี่ผมติดเอาเอาเอา โอ้ยผมติดอยู่ภายในเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหต้องวาร์ปว่ะ เออ ปึ๊บอ่าสมมติสมมติผมขับเองเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอ้มันโอ้โหมันขับยากมากเลยนะทำไมเขาขับได้วะ ผมพยายามอยู่ที่ไหนเนาะ ปึ๊บนี่ โอ้โห อ่าเรียบร้อย อ่าไปครับป้า เออไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาเอาเอาคันนี้ตามไปด้วยโฟกลิฟตามไปด้วย <laughs> ไม่ใช่หรือว่าโฟกลิฟตามไปบนเขาเลย ไปเลย ทำไมไม่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองเลยวะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังไปส่งลูกค้าอยู่บนเขาแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ก็ไปแล้วครับ ตอนนี้ไปส่งลูกค้านะครับกำลังไปไปส่งลูกค้าอยู่นะครับ ฮัลโหลครับลูกค้า DHL ครับ เปิดลูกค้าอยู่บนเขาใช่ไหม โอ้โหโทรหาลูกค้าบนเขาเลยเหรอวะเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ย ลูกค้าอยู่บนเขาใช่ไหมนะครับผมใช่ครับใช่ ลูกค้าอยู่บนเขาครับผม ไปเลย ไปครับ โอ้ขึ้นไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวเปล่าเออไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้สบายครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วนี่มันมาทำไมอ่ะ เออไหวปะเนี่ย สบายสบายสบายเปิดเพลงฟังยังได้เลยเนี่ย ไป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  เจบจบนี่มอไซค์กำลังเดินทางไปครับ มอไซค์กำลังเดินทางไป โอ้ยไปครับไปบนเขาเลยครับ ช่วงนี้ตู้คอนเทนเนอร์มาบ่อยนิดนึง นะครับผม ไปครับไปไป ไปแล้วครับไปเลยไปเลยโอ้โห ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย อืออือ อืออ๋อ โอ้โห อือโอ้โหแม่งเนินชันชันอะเนินชันชันไหวชิวอะคุณผู้ชม ไหวชิวอะชิวจัดอะ ชิวจ้าชิวจ้า ชิวซาด นะครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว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 ครับ เดี๋ยวไปทางที่เราทำไว้นะครับ ลูกค้าส่ง จี พี เอส มาให้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับผม ในป่าเลยแบบป่าเลยอ่ะ เลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับลูกค้าบอกเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ ถ้าลูกค้าหลอกผมลูกค้าโดนกระทืบนะลูกค้าบอกไว้ก่อนนะ หลอกผมนี่โดนกระทืบนะ <laughs> ไม่หลอกครับไม่หลอกเออเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นทางที่ผมมาทำไว้นะครับคือตอนแรกมันรกมากๆนะครับแล้วก็ไม่รถรถไม่สามารถวิ่งได้เลย คนเดินได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็รอยผมมาไถ ไปไปไป ไปครับป้า โห นี่ไงนี่ไง ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเขาล้อมรั้วอยู่เนี่ย แล้วผมจะไปฝั่งนู้นยังไงวะมันมีทางออกปะ อุ้ยอุ้ย ขากระตุกว่ะเมื่อกี้ มีทางออกปะอ๋อเราอ๋อเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เราสามารถวิ่งเลี้ยวเข้ามาในนี้ได้เลย เลี้ยวเข้ามาเลยลูกพี่เลี้ยวเข้ามาเลยมันมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ตู้หนึ่งแล้วกันนะครับตรงนั้น อ่า มันมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ตู้หนึ่งตรงนั้น คือคือจริงๆอ่ะเรา เราเอาลงเองก็ได้นะเราไม่ต้องเอาโฟล์คลิฟต์มาก็ได้เนาะ คือมาถึงหน้างานแล้วคือต้องหาวิธีลงเองอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย รถติดว่ะคุณผู้ชม คือมาถึงหน้างานแล้วอะ โอ้โหมาส่งถึงหน้างานเลยอะมาส่งถึงบนเขาเลยอะ เดี๋ยวผมจะมาตรงนี้ยังไงวะนะโอ้โห เอ่อตรงนี้น่าจะมาได้มั้ง ติดอะไรวะโอ้ติดต้นไม้แม่งติดติดซ้ายติดขวาจริงๆคุณผู้ชม นี่ก็มาไม่ได้คือมันติดต้นนี้อะดิมาเนี่ย แหมเราก็ไม่อยาก ก็คือเดี๋ยวผมเอาลงเองเลยแล้วกันนะครับเราไม่ต้องเอาโฟล์คลิฟต์มา โอ้โห มองไม่เห็น เอาเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อถ้าจะมาทางนี้ก็ต้องไม่ไม่ผมจะเข้าไปทางนี้ไง คือต้องมีผมต้องคือต้องมีเลื่อยคือต้องโดนจนได้อะนะครับผม <laughs> คือต้องมีเลื่อยนะครับโอ้โห เวลาก็หมดนะครับโอ้โหแปลงเงินมา save อีกอ้าวคือต้องมีเลื่อยแล้วแหละนะครับผม ไม่มีเลื่อยไม่ได้ครับ อ๋อจะไปซื้อที่อีกเหรอ อ่าเอ้าซื้อแล้วนะ ไม่เลื่อยไม่ได้อ่ะ มันต้องอันนี้เหรอต้องเปิดนี่เหรอ เฮ้ยเลื่อยไม่ได้อีกอ๋อแสดงว่ามันทะลุได้เหรอไม่ได้อีก เอาเฮ้ยไม่งื้อติดโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วพระเจ้าโอ้โหมีแต่มอไซค์อืออือ อือมีแต่มอไซค์โอ้ โอ้พระเจ้าเออแล้วผมสามารถวาร์ปได้ปะเนี่ย เอาเฮ้ย เอาแล้วมอไซค์แม่งลงหมดเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย มอไซค์แม่งออกจากตู้คอนเทนเนอร์หมดเลยโอ้พังหมดแล้วคุณผู้ชม โอ้โหแม่งเลื่อยก็เลื่อยไม่ได้เอาสรุปว่าผมมาส่งถึงแล้วแล้วแล้วกันนะ โอ้พระเจ้าเออ โอ้โหอะไรวะผมเซ็งมากเลยว่ะ ผมอยากเอารถเข้าไปข้างในอ่ะผมเข้าไม่ได้อ่ะ ผมเซ็งจัดๆเลยแม่งเลื่อยก็เลื่อยไม่ได้ ดูดิเอาไอ้นี่เลื่อยได้ เออแล้วเมื่อกี้มึงเลื่อยไม่ได้ล่ะ โอ้ผมเซ็งจัดเลยว่ะโอ้อะไรวะ อ่ะถือว่าผมมาส่งมอไซค์ข้างบนนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เปิดอันนี้หน่อยโอ้โหแม่งมอไซค์อยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะพระเจ้าเออไม่มีมอไซค์เหลือข้างบนเลย <laughs> โอ้โห แม่งไปกดวาร์ปอีกโอ้อะไรวะ โอ้โห อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมเอามอไซค์ไปถ่ายรูปก่อน โอ้อะไรวะแม่งเซ็งยิบหายเซ็งกับ <laughs> เซ็งกับที่ต้นไม้พวกนี้แหละโอ้ย อ่ะเรียบร้อยแล้วผมเอามอไซค์มาถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะสักคันหนึ่ง อ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ตายแล้ว อ่าเรียบร้อยครับผมมาส่งเรียบร้อยครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม